One Day Trip สวนสนประดิพัทธ์เที่ยวทะเลได้ด้วยงบ 120 บาท เที่ยวสวนสนประดิพัทธ์กับรถไฟขบวนท่องเที่ยว ที่จะพาทุกคนเดินทางไปเที่ยวชายหาดที่เต็มไปด้วยต้นสน กับบรรยากาศริมทะเลที่แสนจะสดชื่น ทริปนี้ของ OM DA จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับผมด้วยรถไฟกับงบแค่ 120 บาทนะครับ
โอมซื้อตั๋วจากเว็บการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ราคาไปกลับคนละ 120 บาทครับ เราออกเดินทางจากสถานีหัวลำโพง เวลา 6 โมงครึ่ง เดินทางไปยังจังหวัดนครปฐมนะครับ รถไฟขบวนนี้จะจอดให้เราแวะเที่ยวที่สถานีรถไฟนครปฐมประมาณ 40 นาทีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมก็ขบวนนำเที่ยวก็จะแวะให้เรามาลงที่นครปฐมนะครับผมจะอยู่ตรงตลาดหน้าพระปฐมเจดีย์เลยนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับของกินเยอะมากเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะกินอะไร
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับด้านหลังของเรานะฮะก็จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะแล้วก็ซื้อน้ำแข็งใสดูดิน่ากินมากเลย
เจ้าของร้านใจไม่ใช่ <laughs> พี่เขาจะดีมากเลยค่ะ ให้เยอะมากเลย
หลังจากที่เราซื้อของที่ตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เดินทางกลับขึ้นมาที่รถไฟ เพื่อเดินทางไปต่อที่สวนสนประดิพัทธ์กันนะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ผมก็สังเกตวิวข้างทางนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ
มาถึงที่สวนสนประดิพัทธ์แล้วนะฮะนี่ไงที่กินข้าวไอติมน้ำแข็งใสมีหมดเลยตอนนี้เราก็เช่าเก้าอี้กับโต๊ะนะฮะผมเก้าอี้2ตัว40 บาทโต๊ะ1ตัว20 บาทเป็น60 บาทนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศทะเลด้านหน้าเรานะครับแก้วละ20ก็อร่อยมากเลย
สดชื่นมากแบบเหมาะเลย
ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มา หาจุดถ่ายรูปกันนะครับ ปลาหมึกฮะ
รีวิวปลาหมึกค่ะ อร่อยถูกใจ
หมึกบด ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับผม ทางนี้ปะ เราก็กลับ เข้ามาที่รถไฟของเรานะครับ
เราเดินทางกลับกรุงเทพประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ โดยระหว่างทางเราก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ เราได้สั่งไว้กับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ก่อนที่เราจะมาถึงที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองดู อร่อยจริงๆนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ One Day Trip วันนี้ที่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ เป็นการท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนชิลๆริมชายหาดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ